สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรรพเรื่องเล่า วันนี้หญิงอยากจะเริ่มต้นด้วยคำแจ้งเตือนเล็กน้อย เนื่องจากเนื้อหาของเรื่องราวในวันนี้ อาจส่งผลกระทบต่อจิตใจของบางท่าน หญิงขอย้ำว่าการนำเสนอครั้งนี้ ไม่มีเจตนาเหยียดเพศ หรือสร้างความไม่สบายใจให้แก่ผู้ฟังแต่อย่างใด หากท่านใดรู้สึกว่าประเด็นนี้ อาจกระทบจิตใจ หญิงแนะนำให้ข้ามไปก่อนได้เลยนะคะ เรื่องราวในวันนี้ เป็นโศกนาฏกรรมที่เกี่ยวข้องกับชายหนุ่ม ผู้เป็นสมาชิกของชุมชน แอล จี บี ที คิว พลัส ที่ได้ตกเป็นเหยื่อของความโหดร้าย โดยเหตุผลที่ว่าเข้าใจผิด จนกลายเป็นเหตุการณ์ทำร้ายร่างกาย ที่นำไปสู่การสูญเสียชีวิต เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแค่เขย่าขวัญคนทั้งประเทศ แต่ยังปลุกกระแสเรียกร้องความยุติธรรม และการปกป้องสิทธิมนุษยชน ในสเปนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เรามาร่วมย้อนรอย และหาคำตอบในคดีนี้ไปด้วยกันกับ Samuel Luiz เข้าใจผิดหรือตั้งใจ ก่อนจะไปรับชมและรับฟังเรื่องเล่าของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสรรพเรื่องเล่าตอนใหม่ๆ ที่เราจะหยิบมานำเสนอในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ โดยเรื่องราวในวันนี้ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่เขานั้นมีชื่อว่า Samuel Luiz เขาเกิดในครอบครัวชาวบราซิล เมื่อเขาอายุได้หนึ่งปี ครอบครัวของเขาย้ายมาตั้งรกรากที่เมืองราคอรุญญา เมืองชายฝั่งทางตอนเหนือของประเทศสเปน ซึ่งได้กลายเป็นบ้านหลังใหม่ ที่ซามูเอลเติบโตและหล่อหลอมตัวตน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสเปน ซามูเอลเป็นคนอัธยาศัยดี มีอารมณ์ขัน รักเสียงดนตรี และชอบใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆ ผู้คนรอบข้างมักบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ และห่วงใยผู้อื่น ต่อมาเมื่อเขาอายุได้ สิบแปด ปี เขาก็ได้เรียนเป็นผู้ช่วยพยาบาล ทำงานในบ้านพักคนชรา และได้เรียนเพิ่มเติมเพื่อเป็นผู้ช่วยด้านทันตกรรม ซึ่งงานงานนี้ ซามูเอลรักและรู้สึกภูมิใจมากๆ อย่างไรก็ตาม เขายังเป็นคนที่เปิดเผยตัวตน และไม่ปิดบังในอัตลักษณ์ทางเพศของตนเอง เขาไม่เคยปิดบังว่าตนเองเป็นรักร่วมเพศ และด้วยเหตุนี้ เขาจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิใจ ในชุมชน แอล จี บี ที คิว พลัส ท่ามกลางสังคมที่ยังมีอคติต่อความหลากหลายทางเพศ การที่เขากล้าหาญในการเป็นตัวเองและการใช้ชีวิตอย่างซื่อตรง ทำให้เขาได้รับความเคารพจากเพื่อนฝูงและคนที่รู้จัก จนกระทั่งในคืนวันที่ สาม กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะที่สเปนกำลังผ่อนคลายมาตรการโควิด สิบเก้า ผู้คนเริ่มออกมาสังสรรค์และพบปะกันมากขึ้น ซามูเอล ชายหนุ่มผู้ร่าเริง และเป็นที่รักของครอบครัวและเพื่อนฝูง ก็ได้ออกมาเที่ยวไนท์คลับกับเพื่อนๆ ในเมืองอาโกรุยา ซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคกาลิเซีย ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศสเปน หลังจากใช้เวลาอยู่ในไนท์คลับได้สักพัก ซามูเอลกับเพื่อนสาว ก็ได้ออกมาด้านนอกเพื่อพักผ่อน สูบบุหรี่ และวิดีโอคอล พูดคุยกับเพื่อนอีกคน พร้อมกับถ่ายบรรยากาศรอบๆ เพื่อชวนเพื่อนมาร่วมงานเลี้ยงในวันถัดไป แต่ทว่าจู่ๆ ชายหญิงคู่หนึ่งที่เพิ่งถูกไล่ออกมาจากไนท์คลับ เนื่องจากพฤติกรรมก้าวร้าว และมีปากเสียงกัน เข้าใจผิดว่าซามูเอลกำลังถ่ายวิดีโอพวกเขา ชายคนดังกล่าวจึงเดินเข้ามาพูดคุยกับซามูเอล ด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราดประมาณว่า หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นฉันจะฆ่าแกไอ้ตุ๊ด เมื่อซามูเอลได้ยินดังนั้น จึงตอบกลับด้วยน้ำเสียงสงสัยไปว่า ไอ้ตุ๊ดนั้นเหรอ ทำไมถึงเรียกฉันแบบนั้นล่ะ แต่คำตอบของเขากลับยิ่งกระตุ้นความโกรธของชายหญิงคู่นั้น ก่อนที่จะเริ่มทำร้ายซามูเอลเข้าที่ใบหน้า ล็อกคอแล้วเหวี่ยงลงกับพื้น เพื่อนหญิงของซามูเอลและชายสองคนที่เดินผ่านมา พยายามเข้ามาห้าม และอธิบายว่าสิ่งที่ซามูเอลทำเป็นเพียงการคุยวิดีโอคอลกับเพื่อนเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะถ่ายใคร และการทะเลาะก็ได้ยุติลง จากนั้นซามูเอลก็ขอให้เพื่อนช่วยตามหาโทรศัพท์มือถือที่หายไป แต่ทว่าห้านาทีต่อมา ในระหว่างที่เพื่อนของเขาออกไปตามหา คนร้ายที่เคยมีปากเสียง ก็ได้กลับมาพร้อมกับพรรคพวกอีกสิบสองคน ซามูเอลรับรู้ถึงอันตรายที่กำลังจะเข้ามา จึงพยายามหนีเอาชีวิตรอด เขาวิ่งไปตามถนนระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร หวังเพียงว่าจะหลุดพ้นจากการไล่ล่าของกลุ่มคนเหล่านั้น แต่โชคร้ายที่กลุ่มคนร้ายยังคงตามมาอย่างไม่ลดละ และเมื่อถึงจุดหนึ่ง เขาก็ถูกจับตัวและถูกรุมทำร้าย จนเขานั้นหมดสติล้มลงกลางถนน ไม่นานหลังจากเกิดเหตุ ผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยแพทย์ฉุกเฉินให้เข้ามาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ซามูเอลถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ด้วยอาการบาดเจ็บสาหัส โดยเฉพาะบริเวณศีรษะ จึงทำให้ซามูเอลเสียชีวิตในเวลาต่อมา การเสียชีวิตของเขาได้กลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วสเปนในทันที ผู้คนจำนวนมากลุกขึ้นประท้วง เรียกร้องความยุติธรรมให้กับซามูเอล รวมถึงแสดงความไม่พอใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในกรุงมาดริด ฝูงชนจำนวนมากรวมตัวกันที่จัตุรัสกลางเมือง ขณะที่ในบาร์เซโลนา นักเคลื่อนไหวและผู้สนับสนุนกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส เดินขบวนพร้อมชูป้ายข้อความและธงสีรุ้ง เพื่อส่งเสียงให้โลกรับรู้ถึงการต่อสู้กับความอยุติธรรม และต่อต้านความเกลียดชัง การสังหารและการประท้วงที่ตามมานี้ กลายเป็นพาดหัวข่าวนานาชาติในยุโรปและอเมริกา ศิลปินระดับนานาชาติมากมาย อย่างแซมสมิธ บิยอนเซ่ ริกกี้มาติน และลีน่าเฮนดี ต่างแชร์ข่าวนี้บนโซเชียลมีเดียของพวกเขาอีกด้วย หลังจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เริ่มการสืบสวนทันที โดยพวกเขาตรวจสอบหลักฐานทุกชิ้นอย่างละเอียด หนึ่งในขั้นตอนสำคัญก็คือการสอบปากคำพยานในเหตุการณ์ ซึ่งให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี และนอกจากนี้ ตำรวจยังตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ ซึ่งกล้องบางตัวก็สามารถบันทึกเหตุการณ์สำคัญเอาไว้ได้ โดยเฉพาะช่วงที่กลุ่มของคนร้ายเข้ามาทำร้ายซามูเอล จนถึงขั้นที่เขาล้มลง จากการตรวจสอบหลักฐานและการสอบปากคำพยานในเบื้องต้น เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่ากลุ่มของผู้ก่อเหตุประกอบด้วยทั้งชายและหญิงที่ร่วมกันลงมือ ข้อมูลจากกล้องวงจรปิดและคำให้การของพยาน ชี้ชัดว่าการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นหลายครั้ง โดยกลุ่มผู้ก่อเหตุส่วนใหญ่เป็นชายหนุ่มเชื้อสายลาตินอเมริกา หรือเชื้อสายผสมที่อายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี และเพื่อคลี่คลายคดีนี้ เจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งสอบสวนเพิ่มเติม โดยมุ่งเน้นไปที่การระบุตัวตนของผู้ต้องสงสัย ที่มีความเกี่ยวข้องทั้งหมด พร้อมทั้งสอบปากคำบุคคลจำนวน สิบสาม คน เพื่อรวบรวมข้อมูลให้ครบถ้วนรอบด้าน และนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำผิดโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้ โฮเซ มิโนเนส ตัวแทนรัฐบาลท้องถิ่นในภูมิภาคกาลิเซีย ได้ทวิตข้อความยืนยันว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งสืบสวนเหตุการณ์นี้อย่างเต็มที่ เพื่อจับกุมผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมาย จากการสืบสวนเพิ่มเติม พบข้อมูลที่น่าตกใจว่า หลังเหตุการณ์ดังกล่าว กลุ่มผู้ต้องสงสัยได้กลับมารวมตัวกันอีกสองครั้งในคืนนั้น โดยครั้งแรกเพื่อหารือถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และในครั้งที่สอง หลังจากทราบว่าเหยื่อเสียชีวิต พวกเขาพยายามร่วมมือกันทำลายหลักฐาน เพื่อลบล้างร่องรอยความผิด สามวันหลังเกิดเหตุ ในวันที่ หก กรกฎาคม ปี สองพั ยี่สิบเอ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยชุดแรกได้จำนวน สาม คน ซึ่งถูกระบุว่าเกี่ยวข้องโดยตรงกับการทำร้ายซามูเอล ผู้ต้องสงสัยทั้งสามประกอบไปด้วย ดิเอโก มอนทาเนีย อายุ ยี่สิบห้า ปี เขาเป็นผู้ต้องสงสัยหลักในคดีนี้ ดิเอโกเคยถูกไล่ออกจากไนท์คลับในคืนที่เกิดเหตุ เขามีอาชีพเป็นพนักงานเสิร์ฟและคนงานทั่วไปในท่าเรือ คนที่สอง เคที่ซินวา อายุ ยี่สิบสาม ปี เธอเป็นแฟนสาวของดิเอโก และมีประวัติเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทและพฤติกรรมก้าวร้าว คนที่สาม อาเรฮันโด เฟเร หรือที่รู้จักในชื่อยุมบา เขาอายุ ยี่สิบ ปี และเป็นชายหนุ่มรุ่นที่สามของครอบครัวผู้มีฐานะดี ในเมืองอาโกรุยา แม้จะมีภูมิหลังที่ดูมั่นคง แต่เฟเรกลับมีประวัติการใช้สารเสพติดและมีพฤติกรรมรุนแรง เขาทำงานในท่าเรือ และยังมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มแฟนบอลหัวรุนแรง อย่างไรก็ตาม เขาไม่ใช่สมาชิกโดยตรงของกลุ่มนี้ และทางกลุ่มก็ได้ออกมาแถลงการผ่านทวิต ปฏิเสธความเกี่ยวข้องใดๆกับเฟเร่ พร้อมกับประณามการกระทำที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม ตำรวจก็ได้ระบุว่า แม้พวกเขาจะไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ในทุกสมมติฐาน แต่หลักฐานเบื้องต้นไม่ได้ชี้ไปที่แรงจูงใจจากความเกลียดชังทางเพศ กลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นไม่ทราบว่าหลุยเป็นชายรักชาย การสืบสวนเพิ่มเติมในคดีนี้เผยว่า มีผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องมากกว่าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมมาได้ในช่วงแรก ทำให้ตำรวจต้องออกหมายจับเพิ่มเติม โดยมีรายละเอียดดังนี้ ในวันที่ แปด กรกฎาคม ตำรวจจับกุมผู้ต้องสงสัยคนที่สี่ ไคโอ อามาราน อายุ สิบเก้า ปี ซึ่งเขาเกิดในสเปน แต่มีพื้นเพมาจากครอบครัวชนชั้นกลางในบราซิล ไคโอเพิ่งย้ายมาอยู่ในเมืองอาโกรุยา เพียงสองปีที่ผ่านมา และทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ เขามีประวัติการใช้ความรุนแรง และถูกกล่าวหาว่าขโมยโทรศัพท์มือถือของซามูเอล นอกจากนี้ เขายังแสดงท่าทีท้าทายเจ้าหน้าที่ในช่วงที่ถูกควบคุมตัว ต่อมาในวันที่ เก้า กรกฎาคม มีการจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยเพิ่มอีกสองคน ซึ่งเป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปีและ สิบเจ็ด ปี พวกเขาระบุชื่อย่อว่า เอ็ม และ ดี อาร์ โดยหนึ่งในนั้นมีประวัติอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง หลังจากการสืบสวนยาวนานเกือบ สาม เดือน ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ตำรวจก็ได้จับกุมผู้ต้องสงสัยคนที่เจ็ดได้ นั่นก็คือ อาเรคานโด มิเกส แต่ไม่มีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับอายุและประวัติส่วนตัวของเขา อาจต้องรอเปิดเผยเพิ่มเติมในระหว่าง หรือหลังการพิจารณาคดี เพื่อทราบบทบาทของเขาในเหตุการณ์นี้ อย่างไรก็ตาม ข้อมูลที่ทราบจากแหล่งข่าวในสื่อระบุว่า ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดมีประวัติการใช้ความรุนแรงบนท้องถนนมาก่อน แต่สามารถหลีกเลี่ยงการถูกจับตามองจากตำรวจได้เป็นส่วนใหญ่ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น และนอกจากการสอบสวนผู้ต้องสงสัยโดยตรงแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อตรวจสอบหลักฐานทางกายภาพที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เช่น รอยบาดแผลบนร่างกายของซามูเอล และร่องรอยการใช้ความรุนแรงในพื้นที่ที่เกิดเหตุ ซึ่งการตรวจสอบดังกล่าวช่วยเชื่อมโยงผู้ต้องสงสัยกับการกระทำในช่วงเวลาที่เกิดเหตุได้อย่างชัดเจน หลักฐานสำคัญเช่นกล้องวงจรปิด และข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องสงสัย ถูกนำมาวิเคราะห์เพิ่มเติม เพื่อตรวจสอบหาข้อความหรือการติดต่อที่อาจเกี่ยวข้องกับการวางแผน หรือตัวบ่งชี้ถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ อย่างไรก็ตาม ผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกุมทั้งหมดก็ถูกนำตัวไปสอบสวน และรับฟังข้อกล่าวหา โดยข้อกล่าวหาหลักคือ การทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุถึงแก่ชีวิต ซึ่งถือเป็นความผิดร้ายแรง ตามกฎหมายของสเปน นอกจากนี้ เจ้าหน้าที่ยังวิเคราะห์และตรวจสอบหลักฐานที่ได้มา ว่ามีการวางแผนหรือมีเจตนาในการก่อเหตุ ที่เกิดจากความเกลียดชังหรือไม่ เนื่องจากความรุนแรงที่เกิดขึ้นนี้ มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นอาชญากรรมจากความเกลียดชัง ที่มาจากอคติต่อเพศสภาพของซามูเอล หลังจากการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียด ตำรวจก็ได้สรุปว่าเหตุการณ์นี้ มีความซับซ้อนและเกี่ยวข้องกับปัจจัยหลายด้าน ทั้งความเข้าใจผิดในเบื้องต้น การใช้ความรุนแรงซ้ำหลายครั้ง และเจตนาที่อาจเกี่ยวพันกับอคติทางเพศ สื่อมวลชนได้รายงานการจับกุม และการสอบสวนครั้งนี้ไปทั่วสเปน ซึ่งทำให้เกิดความสนใจ และการวิจารณ์จากประชาชนจำนวนมาก หลายคนมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างของการใช้ความรุนแรงที่มาจากอคติ การพิจารณาคดีก็ได้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ณ ศาลจังหวัดอาโกรุยา ประเทศสเปน โดยมีการคัดเลือกคณะลูกขุนจำนวน เก้า คน ที่ประกอบไปด้วยผู้หญิง หก คน และผู้ชาย สาม คน เพื่อรับหน้าที่ตัดสินคดีที่ซับซ้อน และได้รับความสนใจจากคนทั้งประเทศ ฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลย ได้เรียกพยานและนำเสนอหลักฐานต่างๆต่อศาล รวมถึงการนำเสนอวิดีโอจากกล้องวงจรปิด และคำให้การของพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ ในการพิจารณาคดี ศาลได้นำเสนอหลักฐานที่สำคัญหลายอย่างที่เชื่อมโยงถึงเหตุการณ์ เริ่มจากวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่แสดงภาพชัดเจนว่าซามูเอลถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า บันทึกการสนทนาจากโทรศัพท์มือถือ และข้อความในโซเชียลมีเดียของผู้ต้องหา นอกจากนี้คำให้การจากพยานที่อยู่ในเหตุการณ์รวมถึงเพื่อนของซามูเอลที่ยืนยันว่าชายที่ถูกไล่ออกจากไนท์คลับในคืนที่เกิดเหตุเป็นผู้เริ่มต้นพูดจาอคติต่อเพศและหาเรื่องก่อน ขณะที่เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ก็ได้ช่วยยืนยันข้อเท็จจริงผ่านหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เก็บรวบรวมมา หลักฐานทั้งหมดนี้ถูกนำเสนอเพื่อสร้างความกระจ่างและความยุติธรรมในคดีอย่างชัดเจน หลังจากนำเสนอหลักฐานทั้งสองฝ่ายก็ได้สรุปข้อโต้แย้งแต่ละคนต่อคณะลูกขุนโดยทนายความฝ่ายจำเลยได้พยายามชี้แจงถึงความบริสุทธิ์ของลูกความของตน ขณะที่ฝ่ายโจทก์ก็ได้ย้ำถึงความผิดของผู้ต้องหา อย่างไรก็ตามฝ่ายอัยการยืนยันว่าการทำร้ายซามูเอลมีแรงจูงใจมาจากความเกลียดชังและการเลือกปฏิบัติทางเพศพร้อมเรียกร้องให้พิจารณาเหตุการณ์นี้ว่าเป็นอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังเนื่องจากมีคำให้การและหลักฐานที่ระบุว่าผู้ก่อเหตุใช้คำพูดเหยียดหยามและแสดงอคติระหว่างก่อเหตุ ขณะที่ฝ่ายทนายความผู้ก่อเหตุพยายามชี้แจงว่าการกระทำนี้เกิดขึ้นมาจากความเข้าใจผิดและอ้างว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้มีเจตนาลงมือฆาตกรรมมันเป็นเพียงการทะเลาะวิวาทจากอารมณ์ชั่ววูบและไม่ได้มีการวางแผนแต่ข้อโต้แย้งนี้ก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักเนื่องจากหลักฐานที่มีมันชี้ให้เห็นถึงการลงมือทำร้ายอย่างต่อเนื่องรวมถึงการใช้ความรุนแรง การพิจารณาคดียังได้นำเสนอคำให้การจากครอบครัวของซามูเอลซึ่งได้พูดถึงชีวิตและตัวตนของเขาในฐานะชายที่เป็นที่รักของครอบครัวและเพื่อนฝูง การนำเสนอความรู้สึกของครอบครัวและความเสียใจที่พวกเขาต้องเผชิญกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนทั่วสเปนรู้สึกสะเทือนใจและเกิดการสนับสนุนให้มีการลงโทษที่เหมาะสมต่อผู้กระทำผิดอย่างไรก็ตามในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้มีคำตัดสินเกี่ยวกับความผิดและบทลงโทษของผู้ต้องหาโดยมีรายละเอียดดังนี้ เดียโก มอนทาเนีย ถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบห้า ปี ในฐานความผิดฆาตกรรมเนื่องจากการกระทำมีความโหดเหี้ยมและมีแรงจูงใจจากความเกลียดชังทางเพศ อาเรคานโด เฟเรศาลตัดสินโทษจำคุก ยี่สิบสอง ปีในฐานความผิดฆาตกรรม ไคโอ อามาลันถูกตัดสินโทษจำคุก ยี่สิบสอง ปีในฐานฆาตกรรมและเพิ่มโทษอีก ห้า ปีฐานปล้นทรัพย์โดยใช้ความรุนแรง อาเรคานโด มิเกรส ถูกศาลตัดสินโทษจำคุก สิบสาม ปี ในฐานความผิดเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แคทเธอรีน ซินวา ศาลตัดสินว่าไม่มีความผิดฐานฆาตกรรม ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมกระทำ หรือผู้สมรู้ร่วมคิด อย่างไรก็ตาม ศาลพิจารณาว่ามีส่วนในการขัดขวาง การป้องกันตัวของเหยื่อ ทั้งนี้ ฝ่ายจำเลยได้ประกาศว่าจะยื่นอุทธรณ์คำตัดสินดังกล่าว หลังจากที่ทางช่องของเราได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ ส่วนตัวแล้วหญิงก็มองว่า แรงจูงใจที่นำไปสู่เหตุการณ์สะเทือนขวัญในครั้งนี้ นั่นก็คืออคติความเกลียดชังที่ซ่อนอยู่ในใจของบางคนหรือบางกลุ่ม รวมถึงการไม่ยอมรับในความแตกต่าง แม้จะไม่ได้แสดงออกชัดเจนในชีวิตประจำวัน แต่เมื่อมีสถานการณ์ที่กระตุ้น สิ่งเหล่านี้ก็สามารถแปรเปลี่ยนเป็นความรุนแรงได้ ในคดีนี้ แม้เหตุการณ์จะเริ่มต้นจากความเข้าใจผิดเล็กน้อย แต่การตอบโต้ด้วยการใช้ความรุนแรง ชี้ให้เห็นว่าอคติต่อเพศสภาพ เป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องนำมาพิจารณา ซึ่งซามูเอลเพียงแค่เลือกใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมา ไม่ได้ปิดบังตัวตน หรือหลีกหนีสิ่งที่เขาเป็น แต่กลับถูกมองว่าความแตกต่างนี้ เป็นเหตุผลที่สมควรให้เขาต้องถูกทำร้าย สังคมควรตระหนักและให้ความสำคัญกับการเคารพในความหลากหลายของมนุษย์ เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงอาจไม่ได้เกิดในวันเดียว แต่ทุกอย่างเริ่มต้นได้จากการตระหนักรู้และความเคารพซึ่งกันและกัน เพราะในสังคมที่เราอยู่ร่วมกันนี้ การยอมรับในตัวตนของผู้อื่น ไม่เพียงช่วยลดความรุนแรง แต่ยังสร้างความมั่นคงทางจิตใจให้กับทุกคน สุดท้ายนี้ หญิงอยากชวนทุกคนลองสำรวจและถามตัวเองว่าเราเคยมีอคติต่อใครหรือไม่ และเราจะเปิดใจยอมรับความแตกต่างได้มากแค่ไหน เพราะการเคารพตัวตนของผู้อื่น คือจุดเริ่มต้นของสังคมที่เท่าเทียม หากทุกคนมีความเห็นอกเห็นใจ พร้อมเรียนรู้และปรับตัว สังคมของเราก็จะเป็นสถานที่ที่อบอุ่น และปลอดภัยสำหรับทุกคนค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ และถ้าหากเรานำเสนอข้อมูลตกหล่น หรือผิดพลาดไปประการใด พวกเราต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วย และพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ